สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ ทางร้าน M4 BB กันลำปางนะครับผมผู้รีวิวช่างยนต์นะครับ วันนี้ช่างยนต์มารีวิวปืนปรับแต่ง ตัวนี้เป็นปืน E&C 337 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เราเพิ่งทำรีวิวไปเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา อัปเดตสินค้าที่มาใหม่ แล้วก็ทำรีวิวเก็บผลงานของปืน วันนั้นถ้าใครได้ดูนะครับ จะมี E&C 337 นะครับตัวนี้นะ แล้วก็ 338 ที่หน้ายาวขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ แล้วก็ 339 นะครับ ก็ 7 9 10 แล้วก็ 16 นี้นะครับ ก็คือมันจะมี 337 338 339 340 ที่มาพร้อมกัน 4 โมเดล แต่หน้าตาเหมือนกันหมดนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่ถ้าเป็น 340 เนี่ยพันท้ายจะเป็นแกนพันท้ายตัว Viper นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ตัว 340 เนี่ยน่าจะยาว 16 นิ้วใช่ไหม อันนั้นก็คือปืนรีวิวที่เป็นรีวิวรวมๆ นะครับ แต่วันนี้ตัวนี้นะครับ ทางลูกค้านะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ คุณกฤษดาก็จากทางภูเก็ตเนาะก็ ทำการ ดิวนะครับให้ทางร้านปรับแต่งนะครับ ก็เป็นจัดเต็มอีกหนึ่งรุ่น อันนี้ก็จะเป็นผลงานของช่างแบงค์นะครับ ช่างแบงค์เป็นคน ออกแบบให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ มีการคุยกัน คือที่ร้านเนี่ยเวลาเรา custom ปืนเนี่ย หลังๆมานี้ก็จะเป็นทีมงานของที่ร้านดิวกับลูกค้าโดยตรงเลยนะครับ อย่างนี้ก็ คอนเซปต์นี้คุณลูกค้ากับคุณแบงค์นะครับ ช่างแบงค์ก็เป็นคนดิวงานกัน แล้วก็คุยกันลงตัวว่าเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ช่างยนต์ก็ทำการ QC ให้เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ทำการตั้ง hop แล้วก็ลองเซตยิงดู ถือว่างานออกมาค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จัดเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูว่าเรา จัดเต็มอะไรกันไปบ้างนะครับ ตัวนี้อย่างที่เคยแกะ gear box ให้ดูนะเป็นหัวท้ายแบริ่งนะครับ หัวกระบอกลมทองเหลือง หัว nozzle ทองเหลืองอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็ภายในผมมีรีวิวให้ดูเรียบร้อยแล้วนะ เดิมๆจากโรงงาน สิ่งที่เราปรับแต่งวันนี้เป็นการแต่ง speed นะครับ แล้วก็ใส่ชุดไกเขาเรียกว่าชุดไกไททันหรือว่าชุด บอร์ด control นะครับ TITAN GATE ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ราคาไม่สูงแล้วนะฮะ เมื่อก่อนติดตั้งกัน 5,000 5,500 4,500นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ติดตั้งกันอยู่ประมาณ 4,000 รวมค่าแรงอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ราคาเบาลงเยอะนะไททันนะ อ่ะโอเค ภายในนะครับ ภายในหลักๆ เลยอย่างที่รู้กันก็คือชุดไฟเราใช้เกรดไททันนะครับเป็นบอร์ดสวิตช์แสง แล้วก็ ตัวหัวท้ายแบริ่งเราใส่อยู่แล้วจากโรงงานนะ ผมทำการติดตั้งสปริงเบอร์ 110 นะครับ ช่างแบงค์ติดตั้งสปริงเบอร์ 110 ให้นะครับ ก็เป็นแต่ง speed เนาะ แต่งทนแต่ง speed จะเรียกว่าแต่งทนดีกว่า แต่งทนแต่งเหนียวดีกว่า เพราะว่าเฟืองวันนี้เราใช้เป็น 18 ต่อ 1 นะครับ เรามีเปลี่ยนสปริงไป 110 ลูกสูบฟันเหล็กเราใส่เป็น ATS นะครับ ATS ก็ บูชจากที่เป็นบูชแบริ่งเราติดตั้งเป็นบูชเหล็กนะครับ บูช8มิล เฟืองนะครับ CNC นะครับ CNC BR จริงๆ BR กับโรงงาน AS เนี่ยคือเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ เป็นแบรนด์เดียวกันก็จะเหมือนกับ WE กับ AW นะแต่ก็อันนี้เป็นแบรนด์ BR โรงงานเดียวกันกับ AS เป็นผู้ผลิตนะครับ แล้วก็กระบอกลม เราเปลี่ยนเป็นกระบอกลมนะครับ เป็นกระบอกลมตัวสแตนเลสให้นะครับ จุดน้ำแล้วก็มีติด derailleur เรียง shim ให้ มอเตอร์เราใช้เป็น SS นะครับ ตูดแดงนะ รอบก็จะเท่ากับมอเตอร์ M140 นะครับ เป็นมอเตอร์กึ่ง torque กึ่ง speed นะครับ ไม่ได้ speed จ๋าเหมือน M160 ที่เป็นตูดน้ำเงินนะฮะอันนี้ก็จะเป็น rate กลางๆ แต่ว่าเหนียวเหนียวทนๆนะครับ อันนี้เป็นชุด เขาเรียกว่าชุด contact เดิมนะครับ แล้วก็คืนคุณลูกค้าไปชุด contact เดิมกับชุดพวกตัว safe หรือว่าตัว cut off นี้เป็นของเดิมก็คืนคุณลูกค้านะครับ เพิ่มเติมมีตัวนี้มีปรับโหมด ขออภัยเป็นปลดแม็กปรับโหมดใช้เดิมนะครับ เป็นปลดแม็ก CNC นะครับนี่ของเดิมของลูกค้านะครับ ของเดิม ก็คืนเข้าไปนะครับ แล้วก็ไก เป็นไกเดิมนะ M4 อันนี้เราใส่ไกตรงนะครับ ไกแต่งนะครับ ไก CNC ให้นะฮะก็ ชุดไกชุดปลดปรับโหมดปลดแม็กนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่กับตัวชาร์จ B3 Balance Cell นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าใส่ได้เฉพาะ 15C 1,100นะครับ เคยเอา 20C ที่ยาวกว่านี้มาใส่แล้วมันปิดจุกท้ายไม่ได้นะครับ ดังนั้นปืนตัวนี้ 337 ตัวนี้จะใส่ได้แค่เป็นแบบ 15C 1,100 หรือว่าไซส์ขนาดนี้เท่านั้นนะครับ ไซส์เล็กขนาดประมาณ 1,100เรือน hop นี่ครับ เป็นเรือน hop แม็ก อันนี้เป็น chamber เดิมนะครับ เรือน hop เดิม โพวินเดิมพลาสติกนะฮะ อันนี้เป็นอลูมิเนียม เรือน hop เทพๆอีกหนึ่งตัว เรือน hop แม็กนะครับ มี การปรับ หมุนปรับ hop up ได้ละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็มีเรียกว่าตัวการลูกตกเวลาเราปลดแม็กนะครับ ที่ตัวเรือน hop แม็กนะฮะเรือน hop เทพๆตัวนี้ แล้วก็ยาง hop เนี่ย ถ้าเป็น hop เรือน hop แม็กเนี่ยเราจะแนะนำให้ใช้ยาง hop Prometheus hop ม่วงเท่านั้นนะครับ ดีที่สุดเลยนะครับ เก็บลมดี แล้วก็ท่อนี่ก็เป็นท่อ KM นะครับ ท่อเทพๆนะฮะท่อจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ ท่อ KM ภายในตัวนี้หมดแล้วนะครับ มีแค่นี้แล้วก็มีสายสะพายแถมให้คุณลูกค้านะครับ เป็นสายสะพาย Max Full นะครับ Dynamic MS 2นะครับ แล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าตัวหูช้างปลดเร็วนะครับ ตัวหูช้างปลดเร็วตัวนี้ ปืนตัวนี้นะ เวลาจะใส่สายสะพายนะเพื่อนๆมันต้องใช้ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นหูช้างปลดเร็ว อยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งนะขอเล็งนิดนึงนี่กดเข้าไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะกดเข้าไป กดลูกปืนนะครับ กดลูกบอลก่อน ให้ล็อก กึ๊บเข้าไปอย่างนี้ แล้วถึงจะห้อยสายสะพายตรงนี้ได้นะครับ ตัวปืนนี่สวยงามอยู่แล้วเนาะ พันท้าย PDW นะครับ ท้าย Viper PDW ชุด handguard เป็น รางลาย M-Lock นะครับ Stuck Industrial อะไรตัวนี้เป็นชุดที่เขาออกแบบมา ค่อนข้างสวยงามนะ แล้วก็มันจะเขียนคิ้วทาปากมาตรงรางตรงนี้เพื่อนๆครับรางเสริมตัวนี้ที่เป็นสีทรายนะครับ มันจะมีสีแดง สีทราย สีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะที่ทำออกมานะครับแต่นี้จะเป็นชุดสีทรายนะครับ ชุดรางหน้า handguard สีทรายคันลังนะครับคันลังตัวนี้ สีทราย CNC นะฮะแล้วก็กรงไก เนี่ยกรงไกแต่งจากโรงงานมา ดีไซน์ค่อนข้างสวย กิฟมอเตอร์ MOE นะครับ แล้วก็ตัวศูนย์หน้าศูนย์หลังเนี่ยถ้าไม่ใช้ก็สามารถพับลงได้ ข้อดีของศูนย์หน้าตัวนี้ก็คือซ่อนลงไปที่ไม่ต้องถอดออกเหมือนบางตัวนี่ต้องถอดศูนย์หน้าออกใช่ไหมฮะขันแล้วถอดยกออก แต่ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องถอดนะครับ ก็คือ พับลงไปก็ซ่อนอยู่กับชุดรางหน้าไปเลยนะครับปลอกลดแสง มาพร้อมชุดสวมปลอกหมูพ่นไฟสวยๆมาแบบนี้เลยนะครับ รางก็ไม่ต้องซื้อแปะนะครับ ด้านล่างมีรางติดอุปกรณ์เสริมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะใส่อุปกรณ์เสริมด้านข้างรางก็เลือกรางที่เป็นรางรุ่น M-Lock นะครับ ถึงจะแปะเข้ามาตรงร่องตรงรางนี้ได้นะครับ แล้วเรามาทวนเรื่อง ความยาวอีกทีหนึ่งนะครับ ความยาวตัวปืนนะครับ ตัวนี้ ยาวทั้งหมดตัวนี้นะ2 ฟุตนะครับหรือประมาณ 25 นิ้วนะครับ ชุดหน้าจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นชุดหน้าขนาด 10 นิ้วโทษทีขออภัยชุดหน้าขนาด 8 นิ้วครึ่งนะครับ หรือว่า 9 นิ้วนั่นเอง ชุดหน้า 8 นิ้วครึ่งนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเกิดรวมปลอกลดแสงก็อยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ ท่อรีดถูกซ่อนอยู่ตรงปลอกลดแสงพอดีเลยนะครับ อันนี้ใส่ท่อรีดแล้วปรากฏว่าตอนที่เรา QC กันตอนเมื่อกี้ เขาเรียกว่า ปลอกลดแสงเนี่ยกับท่อรีดเนี่ยมันเวลายิงออโต้เนี่ยมีกลุ่มกระสุนเบียดเบียด นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครใช้ปืนรุ่นนี้อยู่แล้วก็ใส่ท่อรีดที่มันพอดีกับปลอกลดแสงแบบนี้นะครับ ถ้ามันติดนะฮะให้ล้วงนะครับ เอาสว่านเบอร์ใหญ่ๆล้วงตรงขอบ taper นะครับ ให้มัน ลูกกระสุนไม่ชนกับปลอกลดแสงนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนถ้าเกิดเล่นปืนบีบีกันแล้วยิงแล้วมันชนปลอกลดแสงเนี่ยมันจะมีบางลูกที่ไปซ้ายไปขวาไม่มีทิศทางนะครับ ดังนั้น ให้มองดีๆสันนิษฐานว่ามันอาจจะชนตรงปลอกลดแสง เราจะเห็นรอยของลูกกระสุนที่มันเบียดนะครับ ให้เราทำการเขาเรียกว่า เจาะรูหรือว่า taper ให้มันกว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นนิดนึง อย่างตัวนี้ก็ช่างแบงค์ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เอาละ เรารู้ข้อมูลพื้นฐานแล้วเดี๋ยวนะลืมอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆครับ น้ำหนักแต่งแล้วน้ำหนักเท่าไหร่ มาครับ รวมแมกกาซีนนะ รวมแมกกาซีนแล้วนะครับ ก็ น้ำหนักไม่มากนะครับเพื่อนๆฮะ2,300 2,832 กรัมนะครับ หรือประมาณ 2 กิโลกับอีก 8 ขีด ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ความเร็วกระสุนกัน แล้วก็ใช้ลูกกระสุนขนาด 0.20 กรัมในการทดสอบนะครับ อันดับแรกเรามาใส่แบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่นี่ ชาร์จไว้นิดนึงนะ พอสมควรละ เกือบเต็มเกือบเต็ม ขออนุญาตปลดปลอกอันนี้ออกก่อน นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะ เวลาเราจะสไลด์ท้ายออกให้เรากดตัวนี้ กดแล้วดึงอย่างนี้นะครับ มันจะเลื่อนออกได้ แล้วเราทำการอย่างนี้นะ ดึงยางนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นจุกยางสวมนะครับ เพื่อนๆ ดึงจุกยางสวมออก นะครับ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ แป๊บหนึ่ง ประแจดาวหกเหลี่ยม อันนี้ตัวฝาท้ายเนี่ยจริงๆแล้วเราออกไปได้เลยนะครับ เราออกไปได้เลย อย่างเงี้ยหมุน ตัวนี้เราแทบไม่ได้ใช้นะครับ แต่มันใส่มาเพื่อความสมจริง เนี่ยพอเราถอดตัวนี้ออกใช่ไหมครับ เราจะเอาแบตเตอรี่ใส่เข้ามาในแกนท้ายได้นะฮะ พอทีนี้เราเก็บตัวนี้ละ ถ้าเราจะใช้งานเราเก็บตัวนี้ละ แล้วเราก็ใส่เป็นจุกยางตัวนี้สวมแทนเนาะ โอเคนะครับ มา เก็บแบตเตอรี่เข้าไปนะครับปึ๊บ เสียบปลั๊กปุ๊บจะมีเสียงดังตรงนี้นะครับ เกิดตรงที่ตัวปืนนะครับ เขาเรียกว่า upper lower นะ มันจะมีเสียงตืดๆนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบแบตนะ แล้วลองฟังเสียงดูนะครับ บอร์ดมันจะอ่านว่าตอนนี้ไฟเข้ามาในตัวฉันแล้วนะ อย่างนี้นะครับ มันเหมือนกับมันแจ้งเตือนสถานะให้เราได้นะ ขออนุญาตนะ เสียบแบตแล้วนะ 1 2นี่ครับ ก็ ดังแบบนี้ก็คือโอเคนะครับ เหมือนครับเขาตอบสนองเราว่าตอนนี้เขาพร้อมให้เราใช้งานแล้วนะฮะ ขออนุญาตเก็บสายนะครับ เก็บ แบตเตอรี่เข้าไปนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ ตรงช่วงท้ายเนี่ย มันมีพื้นที่ค่อนข้างเบียดดีกว่าพูดนี้ ก็ เก็บอย่างนี้ โอเค ได้แล้วนะครับ กดเข้าไปประมาณนี้นะครับ มาลองฟังเสียงดูนะครับ เซมิเนาะ ช่างแบงค์ตั้งไกอยู่ระดับตื้นสุดเลยนะครับระดับหนึ่งเลยนะ ดูนะฮะผมแค่สกิดแค่นี้เห็นไหมฮะปล่อย ปกติถ้าเป็นไกสวิตช์ธรรมดาเราจะเหนี่ยวที่ ประมาณตรงนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยตรงนี้มันถึงจะสวิตช์ถึงจะทำงานตึ๊ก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 แต่อันนี้คืออันนี้แค่สกิดนิดเดียวลั่นเลยเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เอา semi นะ เวลาเหนียวก็จะไวขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะกลับไวเหนียวไวกลับไว แล้วก็ full auto นะครับ full auto เป็นแบบนี้ นะเหนียวนิดเดียวนะครับมาเลย ลั่นนิดเดียวมาเลย ทีนี้ถ้าเป็น auto เนี่ยเราลั่นพอมันผ่านตำแหน่งที่1แล้ว1 2 3 4 5เนี่ยได้หมดเลยนะเห็นไหม เห็นไหมตำแหน่งไหนมันก็ทำงานได้หมดนะครับ แต่ว่าเขาตั้งไว้คือถ้ามันผ่านสวิตช์เซนเซอร์ตัวที่1ปุ๊บลั่นเลยทันทีอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะมี ตัวไททันนี่นะมันก็จะมีลูกเล่นของเขาก็คือ เราสามารถอันนี้จะเป็นเซนเซอร์นะเราสามารถตั้ง ระดับไกได้ถึง5ระดับนะครับแล้วก็ ตัวเรื่องของเซนเซอร์ control เนี่ยเราจะเอาตำแหน่งระดับไกเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่อย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้1หรือ2หรือ3หรือ4หรือ5ก็ได้นะครับแล้วแต่แรงเหนี่ยวของเราแล้วก็ตัว นี้สามารถตั้ง นะแต่มันต้องใช้สายแจ็คต่อจากคอมพิวเตอร์นะครับก็คือถ้าเป็นจากที่ร้านเราเนี่ยก็จะมีตัวจูนนะครับว่า tuner ก็ สามารถ set burst mode ได้นะครับ3นัด5นัดได้นะครับ กดปล่อย3วิลั่นทำงานอะไรเงี้ยมันจะมีลูกเล่นอยู่ให้เราเลือกโหมดในการฟังก์ชันในการตั้งสวิตช์ไกนะครับอย่างตัวนี้เราตั้งเป็นโหมดปกติทั่วไปเป็นโหมดไกไว้ก็แล้วกันเนาะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เดี๋ยวลูกกระสุนทดสอบเอา ตัวนี้เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะมีตรงนี้ อ๋อไม่มีไม่เป็นไรครับ อันนั้นหมดถุงไปแล้วเดี๋ยวเราแกะถุงใหม่ไปเลยนะครับ อันนี้คุณลูกค้ามี2ถุงนะครับเดี๋ยวผมเอาถุงใหม่ให้ อันนี้ของคุณลูกค้านะครับจัดให้2ถุงนะครับ นี่เราแกะถุงใหม่ มาครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความเร็วเนาะแล้วก็ไปดูกลุ่มกระสุนกัน นี่นะครับ ใส่ลูกเข้าไป แมกกาซีนบรรจุนะครับ300นัด ปิดฝา อันนี้เต็มแม็กซิมัมของแม็กเลยนะแล้วก็ปั่นตูดตรงนี้นะครับ ปั่นแค่ไหนถึง รู้สึกว่าเต็มนะครับเวลามันมีเสียงดังแกลกแกลกแกลกเนี่ยคือเต็มแล้วนะให้หยุดปั่น นะครับ แม็กตัวนี้เป็นแม็ก T Max นะครับก็จะดีไซน์รูปแบบทรงแม็กค่อนข้างสวยงาม ประมาณนี้ ปืน safe อยู่นะแอดมินไม่ต้องกลัวนะน้องนัท มา semi นะครับ397นะครับความแรง396หรือ full auto นะครับ ก็เหนียวๆครับ395ลมค่อนข้างดีนะ396 97 395 96 97 rate 26 บอลนะครับ ขออีกทีนะครับ rate 26 บอลนะครับประมาณนี้ save ปะเราไปดู กลุ่มกระสุนกันนะครับ ระยะสัก40 เมตรนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปัดแม็กก่อน มา ลองดูกันนะครับ semi ก่อนนะครับ semi ก่อน auto นะครับ อีกสักชุดหนึ่งนี่หมดแล้วเพื่อน ค่อนข้าง speed นะกดแป๊บเดียวนี่เกือบหมดแม็กเลย ขอ semi อีกทีหนึ่ง semi มันดีอะ semi มันกดมันมากเลยนะไททันเนี้ย auto นะครับ อันนี้น่าจะหมดละ อ๋อได้อีกนิดนึงครับได้อีกนิดนึง น่าจะชุดสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้หมดแล้วครับหมดของจริงเลย กดมันมาก save นะครับ นี่เห็นไหมฮะ หมดแม็กแล้วจริงๆหมดยันหลอดกระสุนน่ะ เหลือแค่นี้ คือมันจะเหลือแค่นี้นะเพื่อนๆมันจะไม่หมดแม็กนะครับก็คือมันจะเหลือที่หลอดที่มันดันอยู่ในลูกหลอดกระสุนที่มันเอาไว้ดันขึ้นนะมันจะเหลือแค่นี้แหละครับมันไม่สามารถที่จะดันขึ้นได้อีกแล้วนะครับเคยมีคำถามเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันไม่หมดจริงหรือเปล่า เพราะว่าไหนบอกว่ายิงแล้วหมดแม็กมันต้อง คือถ้าจะให้มันหมดแม็กเนี่ยมันต้องเป็นเขาเรียกแม็ก stand เนาะที่มันเป็นสปริงดันจนหมดนะครับแต่เนี้ยถ้าเป็นแม็กโมแบบเนี้ยมันจะยังค้างหลอดอยู่ประมาณสัก10กว่าเม็ดนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเนาะนะครับ เฮ้ยชอบมากเลยนะครับดูเพื่อนๆผมชอบระยะไกลอะ นิดเดียวมาแล้วเห็นไหม แล้วเวลาเราเหนียวมันรู้สึกว่า เราออกแรงแค่นิดเดียวแล้วลูกมันลั่นออกไปเลยนะครับ แบบเนี้ย ซอยยิกนะครับขออนุญาตเซฟอ่ะโอเค ก็จบไปอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับผลงานการปรับแต่ง E&C 337 สีทรายวันนี้ต้องขอขอบคุณช่างแบงค์และพี่กฤษดาด้วยนะครับที่ เขาเรียกว่าดีลงานกันจนจบแล้วเราได้ผลงานดีๆอีกหนึ่งรุ่นเอามาไว้ ทาง channel YouTube นี้ เอาไว้เป็นตัวอย่างการปรับแต่งให้เพื่อนๆทาง channel YouTube นี้ได้ดูปืนสวยๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับวันนี้ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ